สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ต้นผักสลัดของเราก็อายุ 38 วันแล้วนะคะ ซึ่งปกติแล้วในการเก็บผักสลัดเราก็จะเก็บกันอยู่ที่ช่วงอายุ 35 วันถึง 45 วันอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วแต่ว่า เราพอใจที่จะขายต้นผักสลัดของเราเนะในช่วงอายุเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้นะมีลูกค้านะคะสั่งอยู่ 3 คนนะคะโบก็เลยจะเก็บให้ลูกค้านะคะ ก็คือถุงละ 53 ถุงนะคะ ถุงละครึ่งโลนะคะโบก็จะเก็บคละกันให้เลยนะคะ รอบนี้ก็จะมีเป็น กรีนปัตตาเวียนะคะ แล้วก็เป็นกรีนโอ๊กแล้วก็คอสนะคะ ที่โบจะเก็บในวันนี้ พวกนี้โบอาจจะแถมให้ลูกค้าก็ได้เพราะว่ามันต้นเล็กหรือเราจะเก็บไว้อีกก็ได้นะคะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวโบจะพาไปเก็บผักเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ผักกาดหอมอิตาลีนะคะกรีนบัตเตเวียนะคะเห็นไหมคะว่าข้างล่างของผักสลัดนะมันจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีร่องรอยของพวกเพลี้ยพวกแมลงนะคะแล้วก็เก็บออกเด็ดออกแบบนี้ นี่ สำหรับรากนะคะ ใครที่จะตัดก่อนก็ได้นะคะ ตัดแล้วก็ค่อยแพ็คให้ลูกค้าก็ได้นะคะ หรือว่า ม้วนเข้าแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ม้วนเข้าแบบนี้เลย แล้วก็จะชั่งทั้งรากแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม หรือว่าใครที่ตัดรากให้ลูกค้านะคะแล้วก็ ลดหลั่นลงไปนะคะ เก็บออกเลย พวกมันไม่สวยงามนะคะ ตัวนี้ก็น้ำหนักเบาๆเองนะคะหนึ่งกล่องนี้ไม่รู้ว่าจะถึงครึ่งโลหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม ม้วน นี่5 ต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะเก็บไปสัก6 ต้นนะคะ แล้วเราก็จะไปชั่งกันดู เอาไปชั่งกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นตาชั่งนะคะ กด ชึบขึ้นมา กดน้ำหนักของถาดตัวนี้ออกนะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.00 นะคะโบก็จะเอา ผักใส่นะคะ ต้นนี้อยู่ที่80 กรัมนะคะคุณผู้ชม 110 12 108 6 ต้น 420 กรัมนะคะ เดี๋ยวโบจะเก็บใส่อีก นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้นอยู่ที่ 495 กรัมนะคะ เดี๋ยวโบจะเก็บใส่อีก นี่เยอะเลยนะคะ ราคาสูงอยู่ก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็ได้เยอะมากๆเลย แล้วต้นเล็กสลับกันไปนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ 535 กรัมนะคะคุณผู้ชม โบก็จะเก็บใส่ถุงเลยสำหรับผักครึ่งโลนะคะ โบก็จะใส่ถุง 14 คูณ 22 นิ้วนะคะคุณผู้ชม ถ้า 1 กิโลเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 16 คูณ 24 นะคะ 1 กิโลนะคะ เพราะว่าเราก็จะใส่ให้มันใหญ่กว่าผักสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีเป็นเชือกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเชือกฟางนะคะ ที่โบเอามาตัดนะคะ แล้วก็ม้วนเป็นบ่วงแบบนี้เพื่อที่จะเวลาใช้หิ้วมันก็จะได้สะดวกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะใช้เป็นอะไรจะใส่ถุงหิ้วไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ถุงใสแบบนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชม ขยับนิดนึง ที่จริงโบมี กระดาษนะคะมาลองแต่ทีนี้ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนโบก็เลยจะจับใส่เลยนะคะ ถ้าเรามีกระดาษรองน่ะ อย่างเช่นนะคะ แบบนี้เดี๋ยวทำให้ดู เป็นกระดาษลังหรือว่ากระสอบอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชม นี่สมมติว่าตัวนี้เป็นกระดาษหรือว่ากระสอบก็ได้นะคะ เราเอามาเรียงใส่แบบนี้ เวลาที่เราเอาใส่ถุงมันก็จะง่ายนะคะคุณผู้ชมนี่เรียงแบบนี้เลย นี้นะคะ แล้วก็เอาถุงออกมา ต้อมใส่ แล้วก็เอาใส่ถุง ถ้าเป็นฝาพวกลังพวกกระดาษแข็งๆมันก็จะง่ายกว่านี้นะคะคุณผู้ชม มันก็จะเห็นได้แตกต่างนะคะ พอเราเข้าไปแบบนี้เราก็ดึงถุงที่เราลองใส่เมื่อกี้ออกนะคะ มันก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ไม่งั้นถ้าเราไม่มีอะไรรองเราก็ต้องพันแล้วก็เราจับเข้าไปใส่ทีละต้นนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็มัดให้สวยงาม เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาเชือกที่เราทำเป็นบ่วงเมื่อกี้มาใส่ เรียบร้อยนะคะ เก็บผักอันนี้ 50 บาท มาดูว่าคอสจะได้กี่ต้นนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ มันก็จะเป็น ร่องรอย ของ พวกแมลงพวกเพลี้ยแล้วก็เก็บออก ใครที่ตัดรากออกเราอาจจะเพิ่มราคาขึ้นก็ได้ หรือว่าจะขายเท่าเดิมก็ได้นะคะ หรือว่าเพราะว่าถ้าเราชั่งทั้งรากเนี่ยเราก็ กิโลกรัมละ 100 บาทเนาะ แต่ถ้าเราไม่ชั่งรากด้วยนี่ เราตัดออกเราอาจจะขายกิโลกรัมละ 120 หรือว่า 150 นะคะคุณผู้ชม ก็ต้องดู ว่ากำลังซื้อของลูกค้าเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ซื้อง่ายหรือเปล่า หรือว่า จับดูจับดูจับดูแต่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้โบเกเป 5 ต้น อันนี้เผื่อไว้ เดี๋ยวลองเอามาชั่งดูนะคะ 1 ต้น 2 ต้น <coughs> 3 ต้น 4 ต้น 5 ต้น 5 ต้นใน460 กรัมนะคะ 6 ต้น 6 ต้น 560 กรัมเนี่ยก็แถมๆไปนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เอาใส่ถุงเหมือนเดิม เมื่อกี้เราห่อใส่ถุงนะคะแต่นี้ถ้าเราไม่ห่อใส่ถุงเราก็ต้องจับใส่ทีละต้นนะคะคุณผู้ชมซึ่ง โอกาสบอบช้ำมันก็มีเยอะกว่าของใบนะคะโอกาส ที่ใบจะช้ำก็เยอะกว่าจับไปใส่เลยนะคะพันถุงลงไป เยอะๆแล้วก็เอารากใส่นะคะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยเอาถุงขึ้นมา มัด เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เห็นไหมก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ก็พร้อมสำหรับส่งลูกค้านะคะหรือว่าใครจะทำแพคเกจจิ้งแบบว่ามีสติกเกอร์ขอบคุณสวยๆแปะตรงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรของร้านนะคะแต่ว่าทีนี้โบไม่ได้ทำก็คือ เก็บขายแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็โพสต์เฟซเอานะคะหรือว่าลงในไลน์กลุ่มก็ได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ใครสั่งแล้วก็เก็บไปส่งนะคะก็ดูกำลังว่าในรอบนั้นๆน่ะ ลูกค้าเราสั่งเยอะสั่งน้อยแค่ไหนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ปลูกตามจำนวนเนาะทีนี้ถ้าเราอยากเพิ่มจำนวนเราก็อาจจะต้อง การประชาสัมพันธ์นะคะอาจจะโพสต์เฟซในกลุ่มของอำเภอนะคะของตำบลอะไรแบบนี้นะคะในการขายผักของเรานะคะหรือว่าจะขายในหมู่บ้านอย่างนี้แล้วก็ แชร์ในกลุ่มไลน์นะคะของหมู่บ้านเราหรือว่าที่ทำงานเราแบบนี้ก็ได้นะคะแค่ครั้งสองครั้งเราทำติดต่อกันเนี่ยเขาก็รู้แล้วนะคะว่าเราขายผักนะคะรอบต่อไปนะคะเขาก็จะได้รู้ว่าเนี่ย ที่เรามีผักแบบนี้ขายนะคะก็สามารถอุดหนุนได้อะไรแบบนี้นะคะ โอเควันนี้ก็พามาเก็บผักเรียบร้อยแล้วนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมก็แล้วกันนะคะในการ ปลูกผักนะคะหรือว่าการหาช่องทางการขายเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะปลูกนะคะไม่รู้ว่าจะขายให้ใครนะคะคุณผู้ชม อันดับแรกเนี่ยปลูกแล้วต้องกินเองก่อนนะคะชิมก่อนว่ารสชาติผักของเราเป็นยังไงอะไรยังไงได้ไหมนะคะปลูกรอบนี้ขมเกินไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าเรา ปลูกเลยแล้วก็เอาไปขายเลยแบบนี้นะคะรอบนั้นอาจจะขมนะคะลูกค้าเราอาจจะไม่ชอบแล้วก็อาจจะไม่กลับมาซื้อเลยนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยชิมทุกรอบก่อนขายนะคะเราก็บอกว่ารอบนี้เนี่ยมีรสขมนิดนึงนะรอบนี้ไม่ขมเลยอะไรแบบนี้ลูกค้าเขาก็จะได้ตัดสินใจในการอุดหนุนของเราในครั้งต่อๆไปแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าโบเองเนี่ยไม่ได้ขายส่งแบบอยู่กับ ตลาดในอำเภอนะคะ มีแต่ว่าขายกับเพื่อนที่ทำงานแล้วก็ในหมู่บ้านแค่นั้นนะคะ เพราะว่าด้วยที่เรามีงานประจำนะคะ ก็ไม่ได้มีเวลา มากมายนะคะ มีเวลาแค่ตอนเช้าแบบนี้นะคะ ก่อนไปทำงานหรือว่าหลังเลิกงานนะคะคุณผู้ชมแค่นั้นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย